คือเรื่องความรักษาเวลานี่ผม strict มากนิดนึงเป็นคนที่นับนับด้วยว่าสายครั้งที่หนึ่งแล้วนะครั้งที่สองแล้วนะครั้งที่สามแล้วนะแบบสายสามครั้งด้วยเหตุผลเดียวกันเนี่ยผมก็ว่ามันไม่ใช่ละ ผมก็ตัด อย่างผู้หญิงบางคนแต่งหน้านานทั้งๆที่เพิ่งตื่นบอกว่าออกมาแล้วอย่างเงี้ยผมไม่ชอบก็แค่บอกตรงๆได้ไหมจะได้เอาเวลานั้นไปทำอย่างอื่นเคยมีผู้หญิงที่มาสายใช่ไหมแล้วผมวิธีการที่ผมเอาคืนก็คือว่านัดกันเสร็จแล้วเนี่ยจะไม่ติดต่อกลับเลยก็คือว่าก็ให้มาตรงเวลาถ้าไม่มาตรงเวลาเราก็กลับบ้าน ก็ก็มีอีกเรื่องนะครับที่ผมอยากจะให้สาวๆทุกคนนั้นได้รู้กันก็คือว่าความจริงคือผมเป็นคนที่อยากให้สาวๆเนี่ยห่วงผมมากผมก็ห่วงด้วยถ้าคุณดีมาคือผมก็จะดีกลับแต่ถ้าหากร้ายมากับผมผมก็ ร้ายกลับเหมือนกัน เอาคืนครับถ้าเป็นแฟนกันแล้วนะครับก็คือเวลาออกไปข้างนอกเนี่ยก็ต้องบอกกันก่อนถ้าเป็นเพื่อนหรือว่าเพื่อนสนิทอย่างเงี้ยออกไปได้ไหมก็ออกไปได้แต่ว่ามันก็ควรจะแบบว่าขอกันนิดหนึ่งไหมคือไม่ใช่ว่าผมไม่ให้ไปนะแต่ก็แบบว่าบอกก่อนนิดนึงถามว่าเอาคืนไหมคืนนั้นผมก็จะไม่ติดต่อเหมือนกัน <laughs> แล้ววันถัดมาอาจจะเงียบด้วยเคยมีเหตุการณ์ที่แบบว่าไปเจอแฟนอยู่กับผู้ชายกินข้าวด้วยกันแต่ก็ไม่ได้บอกผมก่อนเห็นแล้วเคืองไหมเคืองครับผมก็ยืนดูสักพักหนึ่งแล้วก็เดินไปการที่เขา ไปไหนมาไหนแล้วไม่บอกผมก่อนแปลว่าไม่เขาไม่ได้ให้เกียรติผม
เคยออกบ้างอย่างเงี้ยเหรอ
เคยออกอยู่เคยออกไปดื่มคนเดียวอยู่แล้วก็อาจจะแบบว่าลง story นิดหนึ่งว่าเออเรามาดื่มเหล้านะอย่างเงี้ยแต่เขาเห็นแล้วเขาก็โวยวายใส่ว่าออกไปทำไมไม่บอกเขาทั้งๆที่เขาก็แบบติดต่อไม่ได้ อย่างที่เคยมีแฟนมาใช่ไหมก็คือว่าถ้าเขางอนเขาก็จะเงียบใส่เราแต่ผมเนี่ยก็จะเงียบใส่เขาเหมือนกันต่างคนต่างเงียบนะครับไม่งอครับไม่งอด้วยใช่คือเรื่องความรักษาเวลานี่ผม strict มากนิดนึงเป็นคนที่นับนับด้วยว่าสายครั้งที่หนึ่งแล้วนะครั้งที่สองแล้วนะครั้งที่สามแล้วนะแบบสายสามครั้งด้วยเหตุผลเดียวกันเนี่ยผมก็ว่ามันไม่ใช่ละ ผมก็ตัด อย่างผู้หญิงบางคนแต่งหน้านานทั้งๆที่เพิ่งตื่นบอกว่าออกมาแล้วอย่างเงี้ยผมไม่ชอบก็แค่บอกตรงๆได้ไหมจะได้เอาเวลานั้นไปทำอย่างอื่นเคยมีผู้หญิงที่มาสายใช่ไหมแล้วผมวิธีการที่ผมเอาคืนก็คือว่านัดกันเสร็จแล้วเนี่ยจะไม่ติดต่อกลับเลยก็คือว่าก็ให้มาตรงเวลาถ้าไม่มาตรงเวลาเราก็กลับบ้าน ก็แค่นี้จบก็คือไม่ได้เจอกันฝากถึงสาวๆที่ยังเปิดไฟอยู่นะครับเอาคืนก็มีแต่แย่แต่ถ้าอยากเจอรักแท้อย่าเพิ่งปิดไฟผมนะครับ
หลังจากดู วี ที อาร์ ไอ้เน็กและอีหอมเต้นรอเลยไอ้เน็กและไอ้หอมเต้นรอเลยหูยมันแน่นอน
อ่า ขนลุกไปเลยแต่ก็คือเนี่ยเป็น culture ของต่างชาตินะเรื่องเวลาเนี่ยเขาเขาสำคัญมาก
ไม่ได้ไม่ได้และที่สำคัญก็คือเกลือจิ้มเกลือสำนวนไทยเขาเรียกว่าเกลือจิ้มเกลือ
เออ เอาคืน
ดีมาดีไป แย่มาแย่กลับออกบ้านไม่บอกกูไม่บอกบ้าง
อ่า
มึงไปไม่บอกกูไม่อย่างนี้คือยังไงอะ
ขนลุกเลยอันนี้ขนลุกเลย
ไอ้พูดได้ใช่ไหม
ได้สิ
อ่าก็คือ อยากมีอะไรก็อยากให้คุยกันก่อน
สมมุตินัดกันห้าโมง
อืม
สี่โมงห้าสิบแล้วตัวเองยังแต่งหน้าอยู่เลยอ่ะยังไม่เสร็จอ่ะเลื่อนเป็นห้าโมงสี่สิบได้ไหม
ไม่มีปัญหา
อ่าถึงแม้ว่าคุณจะมานั่งถึงแล้ว
บอกก่อน
ไม่แต่ต้องบอกก่อนบางคนแบบนัดหกโมง
อืม
ห้าโมงสามสิบละ ก็บอกยังบอกว่าเอ้ยออกมาแล้วนะ
อ๋อเขาโกหก
ใช่ออกมาแล้วนะเราให้เราให้ปล่อยให้เรารอถึงสองชั่วโมงเคยมีเหตุการณ์แบบนี้อยู่
อ๋อ
อ๋อเขามีประสบการณ์
ทั้งทั้งที่พี่บอกผมก็บอกว่ารู้ระยะทางระหว่างบ้านเขากับสถานที่ที่นัดแล้ว
อ่า
ว่าอาจจะเวลานี้มัน
เวลานี้มันต่อให้รถติดมันก็
อืมมันก็พอดี
สามสิบนาทีอย่างเงี้ย
อ่าเนี่ยจะถึงแล้วแปลว่ามึงอยู่ที่บ้าน เนี่ยแป๊บหนึ่งแปลว่ามึงเพิ่ง
ทางด่วนและอะไรอย่างงี้
แต่ที่ผมสนใจอันนี้มากกว่าก็คืออย่างที่บอกเกลือจิ้มเกลือ ถ้าดีกับคุณดีคุณแต่ถ้าไม่ดีคุณคุณเอาคืนเลย
เอาคืน
ผมเป็นคนที่บอกว่าถ้าเวลารักใครแล้วผมจะบอกทุกอย่าง
อืม
แล้วก็จะให้ความเป็น privacy ของเขาเต็มร้อยด้วยถ้าบอกว่าเขาอยากจะออกไปเที่ยวกับเพื่อนไปไปคลับอย่างเงี้ย
อืม
ไปแฮงเอาท์กับเพื่อนผู้ชายสองคนได้ไหม
ถ้าผู้ชายสองคนนั้นผมรู้จักบอกผมก่อนว่าผู้ชายสองคนนั้นเขาเป็นใครรู้จักกันยังไง
อ่า
อืม
ก็ได้ถ้าสมมติว่าเพื่อนผู้หญิงของผมอะเขามีแฟนละเขาจะพิมพ์ข้อความมามาบอกเลยว่าเอ้ยมีแฟนแล้วนะห้ามติดต่อ
อ่าฮะ
ไอ จี อย่าส่ง พิมพ์มาแบบนี้เลย
หรอเพื่อนเพื่อนเพื่อนผู้ชายก็ห้ามส่ง
ผมผมก็ไม่ส่งให้เขาให้เกียรติเขาแบบนี้ไปเลย
โอเคเอาละก่อนที่สาวๆจะตัดสินใจครับมาระดมยิงคำถามกันในหนึ่ง
อืม